สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บ ฟรี Bitcoin นะครับ ชื่อเว็บนี้เลย วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ เข้าไปเอาลิงก์กระเป๋าเรามาใส่นะครับ น่าจะเป็นกระเป๋าอะไรก็ได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็ผมใช้เป็นกระเป๋า faucetpay พอดีได้เข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็หน้าเว็บจะประมาณนี้เลยนะครับ ก็รับ Bitcoin รับระหว่าง หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ซาโตชิทุกๆ สามสิบ วินาทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนว่างก็ทำได้ทั้งวันเลยนะครับ ก็วิธีการทำเราก็กดตรงเรียกร้องไปได้เลยนะครับ นี่นะครับก็ รอเวลาประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ ก็กดเรียกร้องใหม่ได้อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันตอนเวลาครบแล้วนะครับ โอเค เราต้องดูให้ครบ สามสิบ วิเสร็จปุ๊บ เราจะได้รับมา สิบสี่ ซาโตชินะครับ เป็นของ Bitcoin นะครับ นี่นะครับ ก็ยอดจะขึ้นตรงนี้ตรงบัตรตรงสมดุลนะครับ โอเค ก็ลองรีหน้าดูหน้าเว็บดูนะครับ ก็ตอนนี้ของผมขึ้นไป หนึ่งร้อยสามสิบแปด บี ที ซาโตชิ บี ที ซี แล้วนะครับ ก็เรามากดเรียกร้องได้เลยนะครับ พอเรากดเรียกร้องเสร็จปุ๊บ เราก็รออีก สามสิบ วินะครับ ก็ถ้าเราดูครบ สามสิบ วิปุ๊บ เราจะได้เหรียญมาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอน เวลาใกล้ครบแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เวลาก็ครบแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาดูข้างบนนี่นะครับ ได้มา เจ็ดสิบแปด ซาโตชินะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เดี๋ยวเรามาเรามาพิสูจน์กันนะครับ ว่าจะจ่ายหรือเปล่านะครับ เว็บนี้เรามาลองกันดูได้นะครับ ก็เสร็จปุ๊บเราก็กดไปอีกเรื่อยๆ วันหนึ่งก็เคลมได้เรื่อยๆนะครับ เขาไม่ได้จำกัดนะครับ ว่า วันหนึ่งเคลมได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเรา แล้วเราก็มาลองดูนะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดนะครับ หน้าเว็บ ก็ตอนนี้มีผู้ใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คนที่ถอนออกไปแล้วนะครับ ถอนออกไปแล้วทั้งหมด เจ็ดจุดสองเก้าสอง บี ที ซี นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเขานะครับ อันนี้การชำระเงินขั้นต่ำ ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า บี ที ซี นะครับ เว็บนี้ไม่เหมือนไม่มีลงทุนนะครับ เว็บนี้ ก็เสร็จปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นโทรเลขก็คือกดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นก็เพื่อนๆไปดาวน์โหลดเว็บนี้มาเลยนะครับ นี่เว็บนี้ชื่อเว็บในนี้ใน Play Store มีนะครับ หรือ ใน Play Store มีนะครับ เสร็จปุ๊บถ้าเรามีอยู่แล้วเราก็กดจอยไปเลยได้เลยนะครับ ในกลุ่มของเขาว่าเว็บนี้จ่ายจริงหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับ พอเรากดจอยเข้าไปก็จะเป็นลิงก์กลุ่มของเว็บนี้นะครับ เขาก็จะคุยกันอยู่ข้างในว่าจ่ายจริงหรือเปล่าก็เพื่อนๆลองไปดูกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เว็บนี้ ก็ถ้าเรา ถ้าวันหนึ่งเพื่อนๆว่างแล้วเพื่อนถ้าจ่ายจริงเพื่อนๆก็คุ้มเลยนะครับ เสียเวลาแต่จ่ายจริงนะครับ ก็ลองกดจอยไปทางคำว่าโทรเลขนะครับ กดไปที่คำว่าโทรเลขแล้วกดจอยไปในเว็บนี้นะครับ ไปโหลดเว็บนี้ใน Play Store มานะครับ ก็กดจอยไปเลยก็ลองไปเช็คกันดูนะครับ โอเค ก็ถ้าเราเสร็จปุ๊บเราก็มากดตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเราว่าง ก็รออีกสามสิบวินาทีนะครับ พอเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยว พอเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เหรียญมาเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เวลาก็ครบแล้วผมก็ได้มาอีกเจ็ดสิบหกซาโตชินะครับ โอเค เจ็ดสิบหกซาโตชิแล้วก็กดรีตรงนี้ไปหนึ่งทีนะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ในไอ้นี่อยู่ที่สองร้อยเก้าสิบสองซาโตชิ บี ที ซี แล้วนะครับ ถ้าเว็บนี้ถอนได้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้นะครับ เดี๋ยวผมขอลองไปดูก่อนนะครับ เรามาพิสูจน์กันว่าจะถอนได้ไหม ก็เรามาลองดูกันนะครับ โอเค เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมถอนได้อยากจะมาอัปเดตการถอนให้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจหาเว็บเคลมกับเว็บขุดมาให้เพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ ก็เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ